สวัสดีครับ ผมคมไทยเวเลสร้านปุ๋ยตลาดหนองพอกอำเภอท่าตะเกียบแล้วเนาะนี้มาบุกสวนเลยของพี่แนะนำหน่อยครับ
ทวีเข็มมงคลครับ
บ้านอะไรนี่แถวนี้
บ้านแปลงจันทร์
แปลงจันทร์เนาะ ใช้ปุ๋ยโอทูเราไปเนาะนี่เนาะ
โอทูโอเวอเรสต์
มีดเดียว
มีดเดียวนี่คืนเดียวนี่คืนเดียวนี่
กะลา
เออนี่
1,500
คือว่ามันไม่หมดเลยแบ่งเป็นสองถ้วย
ครับเอาอันลองให้ผมดูมีดเดียวมันไหลจริงหรือไม่จริงเอาอันนี้ใส่นี่นะ เอามาใกล้เอามาดูดิว่ามันจะออกตามมีดจริงไหมเอามาซูมเลย นี่เห็นไหม นี่ มันจีแซงมีดเลยเห็น
<laughs> แค่กิช้ามันไม่ทันนะมัน
ดู ถ้าช้าไม่ทันนะต้นนี้นะโอทูครับ
เออ
แม่นบ่แม่โอทูมันบ่ใส่รอบแรกมันบ่
โอทูโอเวอเรสต์
รอบสองท่านใส่บ่
ป้
ยัง
ดูการไหล
า
ดูการไหล พอใจเลยเนาะ
ว่ามันใช่
นั่น
ป้ากันไหลไหม
อันนี้บุกตอนเช้าครับนี่มาดูแก
อันนี้ตอนเช้านะคะมาหยอดน้ำกรดอยู่นะคะ
กำลังหยอดน้ำกรด งั้นดูการไหลใกล้ๆดิ
โอ้ออก อันนี้มีดเดียวนะคะเนี่ย
มีดเดียว
เดียว
โอ้มีดเดียวเจ้าเดียว
มาดูอีกต้นหนึ่ง
<laughs> มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ
อีกต้นหนึ่ง
ต้นนี้โห
อันนี้ กระคุหน่อยครับ
อันนี้
<laughs> กระคุหน่อยเรามาดูใกล้ๆนี่มันจะเต็มจริงนะเนี่ย มีดเดียว
มีดเดียว
อันนี้มีดสองดูมีดสอง กะลานี่มันประมาณจะ เบอร์ได้เองแม่เบอร์ได้
ไม่รู้เบอร์ไหน
ห่วยบ่รู้ไงเก็บ กะลาเก็บมา
กะลาเก็บมาเนาะ
ใช่
มันไหลไปตามห้วย
มันไหลมาตาม
แต่
เก็บมาซูมใกล้ได้ไหม
ห้วย
ของเราก็ไหลหนีหมดเนาะ
อันนี้ต้นที่สองนะคะใช้ปุ๋ย
ครับ
O2 เอเวอเรสต์ของเรานะคะ พี่วีระนะคะอยู่สนามชัยเขตนะคะ
ดู
นี่ ต้นที่สองนะคะ มีดเดียวจริงๆนะคะ ไหลไม่หยุดเลยอะค่ะอันนี้ตอนเช้านะคะมาลงพื้นที่นะคะ เนี่ยค่ะพี่วีระนั่นแหละโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเนี่ย ปุ๋ยใช้ปุ๋ย O2 เรา
เยี่ยม
แน่นอนนะคะ
มาทางนี้
ดู
ไม่ใช่สองต้นนะมันหลาย
น้ำยางนะคะออกนะคะ หยด อย่างเห็นได้ชัดนะคะสุดยอดเลยนะคะ O2 เราเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี้ผมจะถามเพราะว่าใส่ปุ๋ยเราเนี่ย ผลตอบรับ มันยังไง
ก็ดีคือว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
ที่ก่อนใช้อ่ะ
ก็เคยได้ 300-400 โล พอได้ใช้ปุ๋ยโอเรสมาแล้วก็มี 600-700 โลถึง700 โล
เมื่อก่อนให้ลูกน้องกรีด
ใช่
ตอนนี้มากรีดเอง
นี่มากรีดเองใส่ปุ๋ยโอเรสเนี่ย
ใส่ปุ๋ยเราด้วย โอทูเอเวอเรสต์เนาะ
ใช่โอทูเอเวอเรส
ใครที่ทำสวนยางยังไม่เปิดใจลองว่าปุ๋ยเรามันตอบโจทย์ไหม ก็ลองแนะนำพ่อลองแนะนำ แนะนำดู
ว่าไง
ว่าให้เขาลองมาใส่ดูเปิด
เออ
อ๋อ
ใจใส่ปุ๋ยโอเวอ
ให้แม่เออ
อ่า
เรส
เออ
ดีขึ้น
เออ
ร่วมได้บ่ท่านได้ใส่ก็ลองให้ใส่เบิงเปิดใจรับรองเบิง
แมน
อาจจะดีคือของพอตวีเข็มมงคลได้โอ้ยอด
แมน สุดยอดเยี่ยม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 
ร้านเรานะคะ เปิดอยู่นะคะ อยู่ตลาดหนองคอกนะคะอำเภอ ท่าตะเกียบนะคะตำบลคลองตะเกาเนาะอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ติดต่อมาที่ร้านได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084 นะคะ 980 8625 ค่ะ วันนี้ก็มาลงพื้นที่นะคะ กับพ่อทวี
โอเคเนาะ
ก็พ่อทวีก็
พอใจ
ว่าพอใจ
ครับครับสวัสดี
พอใจครับ
ใจคร
ครับ
สวัสัดี
บสวัสดี
ครับ
ค่ะ
จ้
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
า